สวัสดีครับ ศอรส.ขอรายงานสถานการณ์การชุมนุมให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับเวลาประมาณ 23 นาฬิกานะครับสถานการณ์การชุมนุมนะครับของประชาชนตามบริเวณจุดต่างๆที่ อยู่บริเวณสถานที่ราชการหรือความพยายามที่จะเข้าไปในบริเวณแนวกั้นของเจ้าหน้าที่ก็ได้สิ้นสุดลงนะครับแล้วก็สถานการณ์ก็คลี่คลายเข้าสู่ความสงบนะครับผู้ชุมนุมก็ได้แยกย้ายเดินทางกลับบางส่วนเดินทางกลับไปยังสถานที่ชุมนุมนะครับที่จุดต่างๆของผู้ชุมนุมนะครับ ซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้มีสารถึงข้าราชการตำรวจผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชนนะครับแล้วก็วันนี้ท่านก็ได้กล่าวขอบคุณในที่ประชุมนะครับต่อ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ควบคุมฝูงชนรวมทั้งผู้บังคับบัญชาที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้และนำพาสถานการณ์ให้กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับขอให้ข้าราชการตำรวจทุกนายมีความภาคภูมิใจในหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์และพึงปฏิบัติหน้าที่เพื่อศักดิ์ศรีขององค์กรตำรวจนะครับ ที่สำคัญครับท่านได้เน้นย้ำกับผู้บังคับบัญชาให้ใช้ภาวะผู้นำในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ยึดหลักกฎหมายความชอบธรรม และระลึกเสมอว่าผู้ชุมนุมเป็นคนไทยด้วยกันนะครับย้ำว่าการปฏิบัติการในครั้งนี้ของตำรวจ มีหน้าที่ในการรักษากฎหมายและรักษาความสงบครับ
ครับ ขอเรียนเพิ่มเติมนะครับถึงการปฏิบัติการของเจ้าที่ศรส.ในวันนี้ครับ ยังเป็นความร่วมมืออย่างใกล้ชิดในการปฏิบัติที่ร่วมกัน ในภารกิจไม่ว่าจะเป็นการป้องกันสถานที่ราชการ ซึ่งขณะนี้ก็มีมวลชนบางส่วนเข้าไปกดดันและพยายามจะบุกเข้าไปในสถานที่ราชการหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นบริเวณโดยรอบของทำเนียบรัฐบาล เช่นที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับหรือที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล และทราบว่าตอนบ่ายก็จะมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอีก ทั้งหมดจะเป็นการร่วมมือทำงานโดยใกล้ชิด ระหว่างเจ้าที่ตำรวจ เจ้าที่ทหาร และเจ้าที่ส่วนราชการเจ้าของพื้นที่นะครับในการปฏิบัติร่วมกันในการจะดูแลความสงบเรียบร้อยดูแลสถานที่ราชการอย่างเต็มที่ครับ และวันนี้ในที่ประชุมศรส.ก็ได้มีการชี้แจงเพิ่มเติมถึงขั้นตอนและการปฏิบัติงาน ทั้งสองส่วน คือในส่วนของที่บริเวณโดยรอบ กองบัญชาการตำรวจนครบาล นะครับก็ได้ชี้แจงถึงการทำงาน ต่างๆในการที่จะ แก้ไขปัญหามวลชนเข้าปะทะตามแนวต่างๆซึ่งเดี๋ยวท่านรองโฆษกท่านจะชี้แจง อีกส่วนหนึ่งครับขอทำความเข้าใจชี้แจงถึงกรณีของการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ในห้วงเวลาตั้งแต่เมื่อวานกลางคืนในกรณีที่สถานการณ์บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหง นะครับ สอรส.ได้รับรายงานจากท่านพลเอกวรพงษ์ชิวปีชาซึ่งอยู่ณสถานการณ์ในพื้นที่นั้นตลอดเวลา นะครับได้รายงานชี้แจงถึงความยากลำบากต่างๆในการเข้าสู่พื้นที่ในการปฏิบัติหน้าที่ เบื้องต้นเพื่อรักษาชีวิตทั้งส่วนของผู้ชุมนุมทั้งสองส่วน และส่วนของเจ้าที่ตำรวจโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองร้อยควบคุมฝูงชนซึ่งไม่มีอาวุธประจำกายเลย มีแต่เพียงโล่และกระบองเพื่อประคองสถานการณ์ พลเอกวรพงษ์ได้รายงานว่า ท่านได้กำกับดูแลด้วยตัวเอง แม้แต่การจัดรถบัสโดยประสานกับอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงในการจัดคนเข้าไปช่วยน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงออกจากพื้นที่นะครับแล้วก็แต่เนื่องจากว่าขณะดังกล่าวนั้นได้มีกลุ่มบุคคลบางส่วนได้มากั้นแนวเพื่อไม่ให้เจ้าที่ได้เข้าไป และพลเอกวรพงษ์ชิวปรีชาเองได้หารือกับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงถึงแนวทางที่จะสามารถเอาน้องๆนักศึกษาออกมาโดยเร่งด่วนที่สุด ก็ตกลงกันว่าน่าจะ นำเอา เจ้าที่ทหารเข้ามาร่วมปฏิบัติการ นะครับทางพลเอกวรพงษ์จึงได้ประสานงาน มายังสรส.เพื่อขอให้เจ้าที่ทหาร1กองร้อยเข้าไปช่วยเหลือการปฏิบัติงานดังกล่าว นะครับก็ปฏิบัติการดังกล่าวก็เป็นไปได้ดี ส่วนการทำหน้าที่ภายหลังของส่วนราชการอื่นนั้นขออนุญาตไม่กล่าวถึงก็แล้วกันเพียงแต่ว่าทั้งหมดนั้นเป็นการร่วมมือโดยใกล้ชิดที่มีผู้บัญชาระดับสูงของสำนักงานแห่งชาติคือรองผู้บัญชาการแห่งชาติซึ่งอยู่ในพื้นที่และปฏิบัติที่ร่วมกันอย่างใกล้ชิดกับท่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงและประการต่อมาครับการช่วยเหลือคนเจ็บ ออกจากสถานที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงตั้งแต่ช่วงกลางคืน สอรส.ได้รับการประสานงานโดยตรง จากนายแพทย์พรเทพแซ่เฮง ท่านเป็นนายแพทย์ศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินหรือศูนย์เอราวัณของกรุงเทพมหานคร ซึ่งอยู่ใกล้ชิดพื้นที่มากที่สุด ท่านมาขอความช่วยเหลือในคืนนั้นเพื่อที่ขอกำลังเจ้าที่ตำรวจ ส่วนหนึ่งที่เอาเข้าไปช่วยเอาคนเจ็บออกมา สรส.ได้ประสานงานเจ้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลหัวหมาก และในพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือท่านนายแพทย์ พรเทพนะครับพร้อมนำ ผู้ที่บาดเจ็บออกมาจากพื้นที่ ดังนั้นในกรณีที่บอกว่าไม่มีเจ้าที่ตำรวจเข้าไปต่างๆนั้นในการช่วยเหลือทางการแพทย์นั้นยืนยันชัดเจนนะครับแล้วก็คุณหมอพรเทพก็ได้เป็นพยานยืนยันในการทำหน้าที่ดังกล่าว ส่วนขั้นตอนการปฏิบัติในการเข้าไปคลี่คลายสถานการณ์นั้นมันมีขั้นตอนการปฏิบัติชัดเจนอย่างผมนำเรียนเมื่อกี้เพื่อป้องกันเหตุหรือการปะทะต่างๆสำหรับสถานการณ์หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงขณะนี้คลี่คลายไปโดยดีครับในเวลา 10 นาฬิกาวันนี้ขณะที่เราชี้แจงเนี้ย พลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีและเจ้าที่พิสูจน์หลักฐาน จะลงไปตรวจพิสูจน์หลักฐานณทุกจุดที่มีเหตุเกิด ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานนิติเวชจะไปตรวจสอบการบาดเจ็บและการสูญเสียชีวิตของคนทุกคนณอยู่บริเวณนั้น ซึ่งผมเชื่อว่าในเวลาไม่นานครับความจริงก็จะปรากฏ เพราะรอยกระสุนที่เกิด นะครับการบาดเจ็บที่เกิดแล้วคนที่รับบาดเจ็บเป็นใครกลุ่มไหนจุดที่ไหนอันนี้ใช้เวลานิดเดียวครับแล้วความจริงก็จะปรากฏขึ้นมาทั้งหมดเป็นกระบวนการสอบสวนสอบ ที่มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ลงไปดูและผมเชื่อว่าความคลี่คลายในเรื่องต่างๆนะครับคงจะคลี่คลายไปลำดับต่อไปนะครับ ขอบคุณครับเชิญครับ
และนี่นะคะก็เป็นภาพการเข้าไปช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่ได้เข้าไปช่วยเหลือทุกๆฝ่ายนะคะทั้งกลุ่มผู้ชุมนุมเองผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็กลุ่มนักศึกษานะคะที่ได้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ในคืนที่เกิดเหตุเลยค่ะและขณะนี้นะคะก็มีการรายงานจำนวนยอดผู้เสียชีวิตที่บริเวณมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะจากศูนย์เอราวัณนะคะขณะนี้รวมทั้งสิ้น4รายนะคะรายแรกได้แก่นายวิโรจน์เข็มนาคนะคะอายุ43ปีค่ะถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าอกบริเวณ ด้านล่างสนามกีฬาราชมังคลานะคะรายที่2ค่ะคือ นายวิษณุ เผาผู้นะคะอายุ32ปีค่ะก็เสียชีวิตเนื่องจากถูกยิงบริเวณหน้าอกซ้ายกระสุนทะลุหัวใจเสียชีวิตทันทีค่ะที่บริเวณสนามกีฬาราชมังคลาเช่นกันค่ะส่วนรายที่3นะคะคือนายทวีศักดิ์โพแก้วอายุ21ปีนะคะถูกยิงเข้าบริเวณชายโครงด้านซ้าย2นัดด้านหลังมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะส่วนรายที่4ค่ะซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนขับรถบัสนะคะซึ่งขณะนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบค่ะซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนการบาดเจ็บของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะขณะควบคุมฝูงชนค่ะตั้งแต่วันที่2ธันวาคมนะคะ ยอดขณะนี้ล่าสุดนะคะอยู่ที่37รายค่ะโดย4รายนะคะได้รับบาดเจ็บจากการเข้าไปควบคุมฝูงชนที่บริเวณมหาวิทยาลัยรามคำแหง4รายนะคะซึ่งทั้ง4รายนะคะได้แก่ดาบตำรวจอานัทน้อยพาณิชย์ค่ะมาจากจังหวัดราชบุรีนะคะมีอาการบาดเจ็บนิ้วซ้ายขออภัยค่ะนิ้วเท้าซ้นเกิดจากการกระโดดหลบรถบัสนะคะ2คือดาบตำรวจวัชรินทร์เปล่งเติมค่ะมาจากจังหวัดราชบุรีค่ะมีอาการข้อมือฉีกขาดจากการควบคุมสถานการณ์นะคะ3ดาบตำรวจนฤทธิ์ศรีจันทร์ค่ะมาจากราชบุรีเช่นกันค่ะมีอาการหน้าแข้งบวมนะคะและ4 10ตำรวจเอกสายรุ้งวาสะมาจากจังหวัดราชบุรีเช่นเดียวกันค่ะมีอาการข้อมือฉีกขาดจากการเข้าไปควบคุมสถานการณ์ที่บริเวณมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำหน้าที่ปฏิบัติควบคุมฝูงชนอีก33รายนะคะได้รับบาดเจ็บที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์สะพานอรไทยและ แยกคนหนึ่งนะคะอาการบาดเจ็บก็มีตั้งแต่ถูกก้อนอิฐปาถูกก้อนหินขว้างถูกยิงด้วยลูกหินนะคะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจาก จากสะเก็ดระเบิดเพลิงสะเก็ดระเบิดปิงปองค่ะนอกจากนี้ก็ได้รับบาดเจ็บจากแก๊สน้ำตาเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ และทางศอรสนะคะยังเรียนยืนยันมายังพี่น้องประชาชนนะคะถึงการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่ควบคุมฝูงชนนะคะในแนวกั้นค่ะว่าในแนวกั้นที่ห้ามเข้าพื้นที่สำคัญนะคะซึ่งทางเราได้ประกาศไว้อย่างชัดเจนแล้วจะเป็นไปตามลำดับขั้นตอนตามหลักสากลนะคะการพิจารณาใช้อุปกรณ์ควบคุมฝูงชนก็จะพิจารณาเป็นไปตามความจำเป็นเพื่อระงับยับยั้งในแนวกั้นนะคะไม่ให้เกิดการเผชิญหน้าหรือการปะทะกันระหว่างสองฝ่ายค่ะจะพิจารณาถึงความจำเป็นเท่านั้นนอกจากนี้ค่ะส่วนการฉีดน้ำที่มีสีนะคะจะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะที่เป็นหลักสากลอีกเช่นเดียวกันค่ะและทางเจ้าหน้าที่จะฉีดในแนวกั้นนะคะหลังแท่งปูนเพื่อที่จะแยกแยะนะคะผู้ที่ฝ่าฝืนเข้ามาในพื้นที่ห้ามเข้าค่ะจากผู้ชุมนุมทั่วไปค่ะ
Ladies and gentlemen, I would like to bring to you all the updates from the Center for the Administration of Peace and Order. Any measures undertaken by the police will be fully in accordance with the rule of law, international standards, in an appropriate and transparent manner. And importantly, with utmost restraint. Any engagement of force will only be deployed in circumstances where the situation can't be controlled or likely to be escalated to the level of danger. And finally, I would like to clarify to you all that the use of tear gas and water cannon are non-lethal measures which are compatible with international practices. The water is mixed with non-toxic color and is used to distinguish between the protesters who enter into the prohibited area and those innocent protesters. And police will use tear gas and water cannon only behind the concrete barrier line. Thank you.
ครับเพิ่มเติมนะครับว่าวันนี้เวลา 14 นาฬิกา พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ในฐานะที่รับผิดชอบการตรวจสอบข้อเท็จจริง ในรวมทั้งทำสำนวนการสอบสวน ที่บริเวณมหาวิทยาลัยรามคำแหง เหตุเกิดที่ดังกล่าวนะครับกับพลเอกจรัมพรสุรมณี ซึ่งรับผิดชอบในการเป็นหัวหน้าทีมพิสูจน์หลักฐานจะนำเรียนชี้แจงข้อมูล ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับเวลา 14 นาฬิกาณสถานที่ที่
ขณะนี้กำลังเดินทางไป
สถานที่ที่ หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับผมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ